เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้ำนะคะ กัญสรันมังคลาคิรีค่ะ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการตลาดฉำฉาอยู่ที่ชุมชนหลงหิมคาวค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เปิดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ 9 โมงถึงบ่าย 2 ขอใช้พื้นที่โฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ 9 โมงถึงบ่าย 2 ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเดินเที่ยวเล่นได้เนาะ จริงๆน้ำตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาพูดเกี่ยวกับ พื้นที่สีเขียวหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าพอเรานำมานั่งนึกหรือว่าฟังพี่ๆที่มีความสามารถหรือว่าทุกคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เนี่ย คือส่วนตัวน้ำก็มองว่าคือจริงๆอ่ะน้ำอยู่กับมันมาตลอด หรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้มาตลอดอยู่แล้ว แค่เราไม่ได้มองว่ามันคือสิ่งใกล้ตัวหรือว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราด้วยซ้ำ คือถ้ามองไปเห็นในรูปอย่างเงี้ย หนูใช้ตลาดฉำฉา เพราะว่ามีต้นฉำฉาต้นใหญ่ตั้ง3ต้น เนี่ยคือธรรมชาติที่เห็นชัดที่สุดเลยในชื่อแบรนด์ของหนูด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวน้ำเองกลับมองว่า เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติหรือรักษาพื้นที่สีเขียวเลยนี่นา แต่จริงๆแล้วนั่นแหละคือแรงเล็กๆที่เรามองว่า เอ้ย มันคือพื้นที่สีเขียวที่เราทำต่อยอดได้ไปในวันข้างหน้าด้วย และที่สำคัญคือน้ำทำงานร่วมกับอาจารย์ชัชวาลด้วยนะคะ แกเป็นประธานชุมชนของหลงหิมคาวค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าถามแกว่า เอ๊ะ ลุงชัด ชุมชนเรามีพื้นที่สีเขียวหรือว่ามีทรัพยากรเกี่ยวกับธรรมชาติยังไงไหมนะ ซึ่งอันเนี้ยมันคือ lack of ความรู้จากส่วนตัวของน้ำเอง น้ำอาจจะไม่ได้แบบว่าไปศึกษาหรือว่า ค้นคว้าทำรีเสิร์ชด้วยซ้ำ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ ลุงชัดก็บอกว่า เอ้ย เนี่ยชุมชนเราอะปลูกต้นไม้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าตลอดทางเดินในสายถนนนะคะ มันก็จะมีแดดมีอะไรเงี้ย เราก็พยายามที่จะเพิ่มต้นไม้ เพิ่มร่มเงาขึ้นมา ให้ลูกค้าหรือว่าคนที่มาท่องเที่ยวเนี่ย ได้มีร่มเงาจากต้นไม้ ซึ่งน้ำก็มองว่าเนี่ยแหละคือธรรมชาติที่มีเสน่ห์ที่สุดของชุมชนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในบางกิจกรรมเงี้ยเราก็มีการนำแบบว่า เขียวสวยหอมหรือว่า กิจกรรมที่รักษาธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในตลาดด้วยเหมือนกัน ทั้งที่นั่นแหละคือสิ่งแวดล้อมที่ตัวน้ำเองก็ไม่ได้มองอีกแล้วว่ามันอะไรยังไง แต่ว่าจากหลังจากวันเนี้ยที่มาร่วมงานหรือว่าร่วมเวทีเนี้ยน้ำคิดว่าความคิดของน้ำเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปละ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยค่ะน้ำก็อยากจะเอา สินค้าเกษตรอินทรีย์หรือจาก ชุมชนต่างๆหรือที่อื่นๆที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถนำมาขายที่ตลาดฉำฉาได้เลย เพราะว่าน้ำมองว่าตรงนี้มีเสน่ห์มากๆและเป็นอีกแรงนึง ถือว่าน้ำเป็นอีกแรงขับเคลื่อนนึงในชุมชนก็ได้ค่ะ ที่อาจจะสามารถทำให้ทุกคนต่อยอดหรือว่าพัฒนาสินค้าหรือ Product ที่มีในชุมชนมากขึ้น น้ำอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าเข้าไปช่วยทำลงมือปฏิบัติหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอยากจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่สามารถทำให้ธรรมชาติอยู่กับเราได้ต่อไปยาวนานขึ้น แล้วก็อาจจะ ให้พื้นพี่ๆเนี่ยได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าแล้วก็สร้างรายได้ได้มากขึ้นเนาะแล้วก็อย่างตัวน้ำเองอะค่ะเพราะว่าจริงๆน้ำเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่หนีชุมชนมาตลอดเนาะออกไปทำงานข้างนอกอยากไปกรุงเทพอยากไปในเมืองแต่ท้ายที่สุดเรามองว่า แทนที่เราจะไปพัฒนา พื้นที่ที่อื่นเนี่ยทำไมเราไม่กลับมาพัฒนาพื้นที่ของชุมชนตัวเองก็เลยกลับมาทำงานที่บ้านนะคะแล้วก็โชคดีที่ได้ร่วมงานกับ คนหลากหลายเจเนอเรชันแล้วก็อย่างตัวน้ำเองอะค่ะอันนี้ถือว่าเป็นมุมมองจากเด็กตัวเล็กๆก็แล้วกันเนาะว่า วัยรุ่นที่เข้ามาทำงานที่บ้านนะคะเขาไม่ได้อยากบางคนอาจจะอยากมาเปลี่ยนหรือมาปรับ พื้นที่เดิมให้มันเปลี่ยนไปเลยเป็นยุคสมัยใหม่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ในชุมชนให้โอกาสแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะให้เราซึมซับไปกับมันทีละนิดอย่างเงี้ยคืออย่างตัวน้ำไม่ได้เปลี่ยนชุมชนเลยนะคะตั้งแต่เข้ามาแต่เป็นการเพิ่มและเติมชุมชนที่มีอยู่เข้าไปเพื่อให้มันสามารถทำงานอยู่ด้วยกันได้ทั้งระบบเก่าและระบบใหม่ซึ่งจริงๆแล้วทางชุมชนหลงหิมคาวเนี่ยอาจจะมีคนเจนก่อนเยอะหมายถึงว่าคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาอาจจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์หรือว่าการจำหน่ายสินค้าในช่องทางอื่นนอกจากออฟไลน์ที่แบบมาตั้งแผงขายอะไรเงี้ยน้ำก็ได้เข้ามาช่วยในส่วนนั้นแล้วเราก็พัฒนาตรงนี้แล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันคือแรงเล็กๆที่ทำให้ชุมชนเนี่ยประสบความสำเร็จได้แล้วน้ำก็รู้สึกว่าไอ้โอกาสเล็กๆของเราเนี่ยค่ะมันทำให้ชุมชนมันเติบโตไปด้วยกันได้เรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามาจากตัวน้ำเพียงอย่างเดียวเนาะจากคนในชุมชนก็เหมือนกันเพราะถ้าคนในชุมชนไม่ให้โอกาสเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะผลิตผลงานหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ ปีนี้นะคะชุมชนหลงหิมคาวจะมีกาดตอนย้อนนะคะชื่อตอนเซาะเศษแป่งศิลป์อันนี้จะเชื่อมโยงกับที่นี่เลยเพราะว่ามันเป็นธีมที่ลดการรบกวนสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นในชุมชนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะสามารถไปเยี่ยมชมชุมชนได้หรือว่าได้มีโอกาสนั่งแลกคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ต่างๆให้หนูได้อีกเพราะยังไงน้ำก็เปิดรับความรู้หรือว่าความแนะนำจากทุกที่อยู่แล้วว่ามันควรจะเป็นในทิศทางไหนหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำงานได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่ๆที่มีความสามารถทุกๆท่านนะคะแล้วก็อาจจะมาร่วมเป็นเขาเรียกว่าอะไรภาคีเดียวกันหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะในอนาคตขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณน้องน้ำมากๆครับ